Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ตาตาลิโตนเด
พี่สวัสดีปีใหม่ข้าเจ้าด้วยนี่
สวัสดีปีใหม่ครับ คุณผู้ชม สุภูสุขคน มือนี้เฮาสิมา แดกเหล้ากันที่เขาใหญ่
มือว่านขับรถมาหอดนี่จักชั่วโมงเฮา สิบชั่วโมง ใจสู้มาก ร้านนี้ร้านประจำค่ะ มิตรซีรี
ร้านประจำเดือน
ร้านร้านประจำปี ร้านมิตรซีรีอยู่เขาใหญ่ ไป
มุมเรื่อย
ในที่สุดพี่ก็สั่งซอยจูมาให้หนู
ผมรู้ใจคุณครับ
สุดยอด
แล้วก็ขอบคุณคุณมากที่คุณสั่งมารู้ใจผม
อะไรคะ
เริ่มต้นปีใหม่
ค่ะ
เราควรทำชีวิตที่ดีพรุ่งนี้เป็นการเริ่มต้นงานวันแรก
ก็ ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่โทรไป cancel trainer อยู่แต่เล่าต่อกับเพื่อน <laughs> เอ่อนี่ใครคนนี้ คนนี้ คนนี้โทรไปลาออกจากงาน
ไปเราจากงานพรุ่งนี้ คนนี้นะคะ
เออ ปีใหม่เป็นปีที่ดี
ก็ โทรไปบอกแม่ว่า Happy Birthday นะครับ ขออยู่เขาใหญ่ก่อน
วันเกิดแม่
เป็นการเริ่มต้นที่ดี
การเริ่มต้นที่ไม่ดีน่าจะมีคนนี้มากสุดนี่ คนเสื้อสีน้ำเงิน
นั่งนั่งหน้าป่วยอยู่เลย
กลับไปเก็บขี้แมว โอ้ ใครเป็นพ่อครัวจ๊ะ
วันนี้ให้พี่บอลเป็นพ่อครัวเออช่วยเป็นพ่อครัว จริง ๆ แล้วพี่เป็นคนชอบทำอาหาร แต่ว่า
ค่ะ
ให้เขาได้ซีน
อ่า
เดี๋ยวเขาจะ รู้สึกว่าเขาไม่คุณค่า
อ่า
มาปรุงที่อะไรไปวะ
เออ อะไรวะ
ไม่ไม่น่าจะแดกได้ แต่ว่าจะเอ้ยไม่เป็นไร
เออ
เฮ้ยดูดูน่ากินมากเลย ดูน่ากินมากเลยใช่ วันนี้กำลังใจสำคัญ
อ่า
พี่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาจากใครรู้ไหม
ใครคะ
จากมึงอะ
เอา
หลบความโกหกทุกอย่างได้
กูผิด กูผิดตรงไหนวะเนี่ย จบ
เจนนี่นี่รสชาติที่เจนนี่ชอบเลยนะ
โอ้เมาแล้วกินต้มผัก
พี่พูดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมใส่พริกไทยพี่ เอาเดี๋ยวใส่ในจานเดี๋ยวใส่ในจาน
โอ้ เดี๋ยวเรา
วุ่นวายมากตอนนี้
เพราะฉะนั้นเจต้อง ภูมิใจ ตัวเองมากๆนะ